ไม่มีชื่อเสียงในการสร้างตัวตนให้คิดแบบนี้ วันนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่เพิ่งมาเริ่มสร้างตัวตน ไม่มีใครรู้จักกันทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะว่าสาเองก็เป็นเหมือนกัน เริ่มแรกก็ไม่มีคนมากดไลค์กดแชร์เหมือนกัน แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะแรงจูงใจ ถ้าเราจงใจที่จะทำอะไรบางอย่าง ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญ เหมือนซาแต่งหน้าสไตล์นี้ซาก็คือจงใจอยากให้เป็นอย่างนี้ซาทาปากแบบนี้ก็คือซาก็จงใจอยากให้มันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นนะคะ จงทำทุกอย่างขึ้นด้วยความจงใจของเรา เช่น เรามีความรู้อะไรอยากจะมาส่งต่อผู้คน พาเขาเคลื่อนย้ายจากที่ไม่รู้เป็นรู้ สอนเขาในสิ่งที่เราอยากจะให้เขาทำได้อย่างยกตัวอย่างถ้าตัดต่อคลิปวิดีโอ ถ้าเขาทำไม่เป็น เราก็ทำให้เขาทำเป็น อันนี้มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้คุณค่าได้ประโยชน์จากเรา เขาก็จะมากดติดตามเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามัวแต่ทุกข์มัวแต่แบบกังวลว่า ฉันยังไม่ดังมันก็เลยทำให้คุณเป็นทุกข์ แล้วคุณก็ไม่อยากจะทำคลิปไม่อยากจะทำอะไรเลย ดังนั้นนะคะ แม้ว่าเราไม่มีใครรู้จัก มันก็ทำให้เราดังได้ คุณต้องให้คุณค่าและทำให้มันให้มากพอ ทำมันอย่างมีความสุข และวันหนึ่ง คุณส่งต่อสิ่งดีๆให้ผู้คน คนเหล่านั้นจะกลับมาติดตามคุณเองนะคะ ถ้าคุณคิดว่ามีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ใต้คอมเมนต์ ครูซะสอนมือใหม่สร้างตัวตนสวัสดีค่ะ